สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV แล้วเช่นเคยนะครับ นี่ก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายคลิปนะครับผม ก็ ไม่รู้กล้องเป็นอะไรนะครับกล้อง GoPro มีปัญหาอีกแล้วโอ๊ย ก็เลยต้องใช้ กล้องมือถือนะครับในการถ่าย ใหม่นะครับผมเพราะว่ากล้อง GoPro ไม่รู้เป็นไรนะครับ เปิดแล้วแต่หน้าจอมันไม่ขึ้นนะครับผม เปิดเครื่องแล้วแต่หน้าจอมันไม่ขึ้นนะครับกล้อง GoPro อันนี้ก็ มาถอน เอ่อ เรียกว่าไงนะ มาถอนเอ่อพวกรากราก ต้นไม้นะครับผมมาถอนรากต้นไม้ มาถอนรากต้นไม้แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะครับผมเพราะว่าเห็นเอ่อ คนงานเขาปักเอ่อไม้ไว้นะครับไม่รู้ว่าจะให้ขุดอะไรต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้แมคโครของเราก็กำลัง ถอนรากไม้อยู่นะครับผม ถอนรากไม้อยู่ คนขับก็คือพี่วูดดี้คนเดิมเช่นเคยนะครับผม พี่วูดดี้คนเดิมเช่นเคย ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอรู้เวลาก่อนว่าตอนนี้เวลากี่โมง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบห้านะครับผมนะเป็นเวลาแปดโมงยี่สิบห้า ก็มาถึงหน้างานช่วงเวลาประมาณเอ่อ แปดโมงนี่แหละครับแปดโมงสิบนาทีประมาณนี้นะครับผมอ่า กล้องภาพชัดมากนะครับ ก็ชัดกว่าโกโปรซะหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นรากของต้นไม้ต้นอะไรนะครับผมแต่ เอ่อ รากมันไม่น่าจะ ใหญ่มากนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ รากไม่น่าใหญ่นะครับผม งัดแป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเท่าไหร่ วันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับผม วันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับผม วันนี้อากาศก็ดีนะครับผมวันนี้อากาศดีเย็นสบายนะครับ ไม่ค่อยจะมีแดดนะครับผม มันเป็นสวนยางเก่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับอาจจะเป็นสวนยางเก่าก็ได้นะครับ เห็นรากต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับอาจจะเป็น รากของต้นยางนะครับผม ผมว่า ชัดเจนแล้วล่ะผมว่าน่าจะเป็น สวนยางเก่านะครับผมนะ ถ้าถ้าถ้าจะทำไปเป็นแถวแบบนี้ ชัดเจนละน่าจะเป็น สวนยางเก่านะครับผมน่าจะเป็นสวนยางเก่า อ่า ถ้าจะถอนรากมันทั้งหมดนี่โอ้ก็ใช้เวลาหน่อยนะผมเพราะว่า พื้นที่มันเยอะนะผม ที่มันเยอะ พื้นที่มันใหญ่นะครับ ประมาณสองไร่ประมาณนี้สองสามไร่นะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับผมนะแดดก็เริ่มออกเริ่มมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับผมนะ เผลอแป๊บเดียวก็ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ ต่อไปรอดูคลิปสองคลิปสามต่อไปนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมเพราะว่ากล้อง GoPro ถ่ายไม่ได้ก็จะใส่ ก็จะใช้โทรศัพท์เนี่ยครับในการถ่ายคลิปนะครับผมก็เอาไว้รอดูกันได้เลยนะครับผม ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตาม ช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ